นะครับช่วงต่อไปเข้าสู่เรื่องวิดีโอครับรายงานครับขณะนี้เกิดเหตุที่ไหนครับ
ครับผมเริ่มยัง
เริ่มห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง action
ครับวันนี้ก็คือวันรับพระราชทานปริญญาบัตรจากสมเด็จพระเทพรัตนพระราชสุดานะครับ ก็คือวันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับเป็นวันดีก็คือศูนย์ห้า ศูนย์สามแล้วก็หนึ่งสองบวกกันก็จะได้สองศูนย์ซึ่งเป็นพศเกิดของผมเองนะครับก็คือวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับวันนี้ก็เป็นการรับ พระราชทานปริญญาโทนะครับผมนิติศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่มีความสุขมากซึ่งตั้งใจไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่ว่าจะต่อปริญญาโทได้นะครับก็วันนี้ก็เป็นไปตามแผนของการพัฒนาชีวิตนะครับเป็นแผนพัฒนาชีวิตซึ่งก็คือเข้าสู่ตามแผนของการจบปริญญาโทได้นะครับก็มีสิทธิสอบตามแผนคือผู้ช่วยสนามเล็กนะครับเป็นความฝันต่อไปนะครับ
วันนี้ท่านรู้สึกภาคภูมิใจมากน้อยเพียงไรครับสำหรับ ปริญญาโทในบัตรนี้ครับใบใบนี้
ครับใบนี้ก็เป็นใบที่สู้ด้วยตัวเองแล้วก็มี background เบื้องหลังหลายท่านนะครับช่วยกันก็มีความสุขที่ทุกอย่างเป็นไปตามแผนพัฒนาชีวิตเหมือนกับประเทศเขาต้องมีแผนพัฒนาประเทศ
ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้ก็ไม่ทราบว่าฉบับที่เท่าไหร่แล้วแต่แน่นอนคือชีวิตผมก็มีฉบับที่เป็นปัจจุบันนะครับในการพัฒนาชีวิตเป็นไปตามแผนแล้วครับ
หลังจากจบแล้วท่านมีเป้าหมายหรือมีนโยบายที่จะทำทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อท่านที่อยู่เบื้องหลังยังไงบ้างครับ
ครับก็จะตั้งใจนะครับเป็นคนดีของสังคมแล้วก็ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นคนในที่ทำงานของเราไม่ว่าจะเป็นคนในกระทรวงของเราไม่ว่าจะเป็นคนที่บ้านหรือเพื่อนรอบข้างนะครับผมก็จะทำตัวให้เป็นประโยชน์ถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆฟรีในการปรึกษาหรือว่าการช่วยเหลือหรือการให้บริการครับ
ครับวันนี้แม่รู้สึกไงบ้างครับวีรับปริญญาโทครับ
โอ้ดีใจมากเลยค่ะ มันเป็นสิ่งที่แต่ละคนอาจจะทำได้น้อยตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเขาเป็นคนที่มีความมุมานะบากบั่นจนถึงความสำเร็จของชีวิตก็คือการได้รับปริญญามหาบัณฑิตใบนี้ค่ะ
กล่าวอะไรสักหน่อยครับ
คุณเจจ้า
ก็ดีใจด้วยอะค่ะ ที่สอบผ่าน เขาก็ตั้งใจอะนะสอบให้ได้
ใช่เคยบอกกับคุณแม่ตอนรับปริญญาตรีว่าจะต้องจบปริญญาโทให้ได้ตั้งแต่ปีสี่สาม ตอนนี้ก็ ฝากบอกคุณแม่ด้วยนะครับว่า จบแล้ว
ใจด้วย จบแล้วมหาบัณฑิตป้ายแดง
<laughs> ป้ายแดงเลยนะครับ
อยากกล่าวอะไรกับวีนะครับ
ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ที่บากบั่นมาจน ประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้ปริญญานี้มาสมใจ แล้วเขาบอกว่าจะเอาอีกใบนึงคือ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์
<laughs>
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่วีด้วยนะครับที่จบป.โทครับ
คุณหมอคุณหมอหน่อยคุณหมอ
แล้วผมจะเอามาอีกหนึ่งใบครับผมสำหรับตัวผมเอง <laughs>
โอเคครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจแล้วก็มาเหนื่อยในวันนี้นะครับแล้วก็มีอีกหลายๆท่านที่ยังไม่ได้มาก็ขอฝากเป็นวิดีโอชุดนี้นะครับส่งไปขอบคุณแล้วก็แสดงความยินดีร่วมกับ
แฟนแฟนทางบ้านแฟนๆทางบ้าน
ท่าน แฟนๆทางบ้านด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากติดตามผลงานผมต่อไปก็โปรดติดตามได้ในบ้านอุ่นไอฮักต่อนะครับ
มืออาชีพมาก